สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ซึ่งล่าสุดกลุ่มฝนนะครับก็ ขณะนี้กำลังปกคลุมอยู่ทางช่วงบริเวณทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ มีฝนตกหนักนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่า จะตกยันเช้ามืดนะครับบริเวณทางช่วงภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็ทางภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับพื้นที่สีแดงเข้มหลายพื้นที่ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังขอคนละหนึ่งกำลังใจครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมด ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านกันทุกผู้ทุกคนนะครับ กราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของตน ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็เป็นฉบับที่เจ็ดนะครับมีผลกระทบ ตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้สามเมษายนถึงสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากทางช่วงบริเวณภาคใต้นะครับ ก็คือในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านทางภาคใต้และเข้าปกคลุมทางทะเลอันดามันส่งผลทำให้ทางภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณทางภาคใต้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้ ในส่วนของวันที่สามเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและก็จังหวัดสตูล ในส่วนของวันที่สี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยทางอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยก็จบกันไปในส่วนของประกาศเตือนฉบับล่าสุดนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ปริมาณของฝนกันนะครับ จากล่าสุดนะครับในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ก็คือตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สาม เมษายนนะครับถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับก็แจ้งเตือนขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนระวังอันตรายนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคใต้ปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนตกสะสมนะครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่แถวตามเนินเชิงเขานะครับแล้วก็น้ำไหลผ่านนะครับพื้นที่ลุ่ม ชาวเรือในช่วงบริเวณทางอ่าวไทยแล้วก็ทางทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองขอให้ประชาชนในบริเวณทางช่วงภาคเหนือและทางภาคกลางระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้ด้วย ภาคเหนือนะครับก็คือพื้นที่เสี่ยงนะครับร้อยละสิบของพื้นที่ระวังลมกระโชกแรงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็จังหวัดตาก ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศร้อนกับจะมีเมฆเป็นบางส่วน ทางช่วงภาคกลางจะมีอากาศร้อนฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีทางราชบุรีนะครับแล้วก็ในส่วนของทางภาคตะวันออกอากาศร้อนฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละยี่สิบของพื้นที่ทางช่วงจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ในส่วนของทางกทมแล้วก็ปริมณฑล มีอากาศร้อนนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ทางช่วงภาคใต้ครับทางฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนองช่วงนี้ต้องทำใจร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับใช่ครับภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของทางอ่าวไทยหรือทางฝั่งอันดามันก็ดีนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะทางช่วงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีจังหวัดยะลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาสส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับเน้นระวังแถวทางจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลในช่วงนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันเป็นพิเศษนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ สามถึงสี่ เมษายนก็ยังคงมีความกดอากาศสูงหรือก็คืออากาศเย็นยังคงปกคลุมอยู่ทางช่วงภาคอีสานนะครับแล้วก็ทางช่วงทะเลจีนใต้นะครับมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นก็คือจะมีอากาศเริ่มเปลี่ยน แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นกระจายตัวในบางแห่ง พอหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ห้าถึงช่วงวันที่เจ็ดเมษายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นด้วยกำลังปานกลางปกคลุมทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้จะมีแนวของลมสอบนะครับเข้ามาพัดปกคลุมก็คือลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้นะครับพัดปกคลุมทางช่วง ประเทศไทยทางตอนบนนะครับในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป ทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในช่วงระยะแรกๆหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่แปดถึงช่วงวันที่เก้าก็ต้องจับตาครับเพราะว่าจะมีลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางช่วงประเทศไทยทางตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในระยะนี้นะครับสำหรับทางภาคใต้ในช่วงตั้งแต่วันที่สามถึงช่วงวันที่สี่เมษายนคลื่นกระแสของลมจากทางฝ่ายตะวันออกจะเคลื่อนผ่านทางภาคใต้ลงสู่ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่และจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนตั้งแต่ช่วงวันที่ห้าถึงช่วงวันที่เก้าเมษายน ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางช่วงอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงส่วนคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนทางทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรจากนั้นเรามาเช็คกลุ่มเมฆจากภาพถ่ายดาวเทียมของแบบจำลองในช่วงค่ำของวันนี้กันนะครับพฤหัสบดีที่สามเมษายนนะครับ เช่นเคยครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับค่ำคืนนี้บริเวณทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นพื้นที่สีแดงค่อนข้างเข้มนะครับก็คือตั้งแต่ทางช่วงบางสะพานน้อยทางหมับอมฤตนะครับแล้วก็ทางชุมพรดอนสวาทางบางสองลานะครับแล้วก็ทางหลังสวนทางจังหวัดระนองในหยานนะครับก็มีกลุ่มฝนค่อนข้างหนานะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนัก ทางคุระบุรีนะครับทางตะกั่วป่าแถวทางพนมกระปงแถวทางช่วงพังงาสุราษฎร์ธานีนาสารพระแสงนะครับแล้วก็แถวทางช่วงดอนสักก็มีโอกาสเจอนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ก็เรียกได้ว่ายังคงมีการกระจายตัว ของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตัวนะครับ แล้วก็ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังในส่วนของทาง ภาคใต้ตอนบนเป็นส่วนใหญ่ นะครับโดยเฉพาะทางช่วงตั้งแต่บางสะพานน้อยของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ลงมาหาทางช่วงจังหวัดพังงา ทางสุราษฎร์นะครับ ก็มีโอกาสจะเจอฝนตกแช่ยันสว่างพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับก็หลายพื้นที่ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังนะครับอย่างเช่นทางช่วงคลองตะเกานะครับเมฆหนา โอกาสเจอฝนตกหนักนะครับทางพนัสนิคมทางพัทยาทางสัตหีบระยองแกลงชุมแสงจันทบุรีนะครับแล้วก็ จังหวัดตราดกำลังเคลื่อนตัวมาคาดการณ์ว่าคืนนี้นะครับก็จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกลุ่มฝนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถวทางช่วงขอนแก่นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นฝนอ่าไม่ใช่ฝนตกหนักเป็นฝนเล็กน้อยนะครับทางช่วงสาลาทองไปหาขอนแก่นทางช่วงท่านางแมวนะครับแล้วก็ทางหัวขั้ว วาปีปทุมนะครับแล้วก็ทางคูเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อย แล้วก็คือทางช่วงตอนกลางของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจากนั้นมาดูในส่วนของทางภาคเหนือกันนะครับภาคเหนือก็มีกลุ่มค่อนข้างหนานะครับเป็นกลุ่มเมฆ เนื่องจากว่าคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนผ่าน จากทางประเทศเมียนมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาปกคลุม ค่อนข้างต่ำลงนะครับในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกเมษายนเป็นต้นไป ก็จะมีปริมาณของฝนเพิ่มระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้ของทางภาคเหนือนะครับแถวทางเชียงดาวนะครับก็เริ่มมีการก่อตัว แล้วก็แถวทางแม่วางนะครับแถวทางแม่แจ่มแถวทางดอยแก้วหงมาค่าแถวทางแม่สลีอมก๋อยนะครับแล้วก็แถวทางดอยเต่า แม่สลิดน้อยนะครับแถวทาง ช่วงทุ่งข้าวหางนะครับทางจังหวัดลำพูนแล้วก็ทางช่วงจังหวัดลำปางแถวลี้วังยาวนะครับทาง ท่าม่อนนะครับ แล้วก็ทางช่วงเชียงใหม่นะครับก็มีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปแล้วก็คาดการณ์ว่ากำลังเคลื่อนตัวไปปกคลุมทางช่วงงาวทางจังหวัดแพร่ทางวังชิ้นต่อไปนะครับทางเชียงดาวนะครับก็ต้องติดตามกันนะครับมีโอกาสเจอฝนตกในช่วงค่ำคืนนี้แล้วก็ทางช่วงแม่สอดเจดีโคพบพระ แถวทางนาโบดนะครับก็มีลุ้นต้องเตรียมตัวรับมือกันให้ดีๆนะครับจากนั้นเรามาอัปเดตในส่วนของแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับช่วงค่ำคืนของวันที่สามเมษายนนะครับยาวๆครับจนถึงช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเย็น ของวันที่สี่เมษายนนะครับก็คาดการณ์ว่าหลายพื้นที่จะได้รับผลกระทบฝนตกหนักนะครับก็คือตั้งแต่ทางช่วงประจวบคีรีขันธ์ห้ามประมาทนะครับทางช่วงจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่ทางนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับทางจังหวัดตรังสตูลแล้วก็ทางสงขลานะครับ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะครับก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจหากว่าใครที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ